โอเคก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยู่กับผมช่างลิสมายทีเซอร์วิสนะครับ
ลิศหยิบอันนั้นให้หน่อยดิใบ
อันไหนครับผม ใบนี้เหรอครับ
เออ
เดี๋ยวสักครู่นึงนะ โอเคก็วันนี้อยู่กับผมกับช่างลิศนะครับอยู่กับเครื่องLenovo นะครับผมเป็นตัว ThinkPad นะครับ จะเป็นซีรีส์ ThinkPad รหัส E14 นะครับผม อาการที่มาเนี่ยคือเสียบสาย Type C นะครับแล้วเครื่องไม่มี ปฏิกิริยาเลยนะครับตัวไฟสถานะชาร์จแบตก็ไม่ขึ้นนะครับผม ลองไล่เช็คระบบไฟแล้วไฟ 19 หรือไฟ main เนี่ยมันไม่เข้าเครื่องนะครับ มันเข้าไปแค่ระบบก่อนชุดชาร์จ ประมาณนี้แล้วก็ไฟก็หายไปเลยนะครับผม หลังจากที่ไล่ระบบไฟดูเนี่ยก็พบจุดที่ผิดปกติเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัว MOSFET อยู่ประมาณ2ตัวแรกนะครับที่ทำงานคู่กับตัว IC Charge นะครับก็ตัวนี้จะเป็น Schematic นะ board view นะครับผมที่ผม ไล่วงจรดูนะครับแล้วก็จะพบว่าตัว
เดี๋ยวพี่ทำงานต่อก่อนพี่มาขอกำลังใจเฉย
MOSFET QB6 เนี่ยมันทำงานผิดปกติอยู่นะครับ คือไฟ 19 เนี่ยมันมาถึงตรงนี้นะครับผมก็คือ QB5 เนาะแต่ว่าพอมาถึงตัวเฟสตัวเนี้ยมัน ค่อนข้างสวิงระหว่างตั้งแต่0ถึง8เลยขึ้นลงขึ้นลงไม่เสถียรนะครับผม ก็หลังจากยกออกแล้วก็พบว่ามันมีลายเหมือนคราบตะกั่วที่มันเสื่อมนะครับผม ก็เป็นคราบ เสื่อมแล้วก็ลองทำไลท์ตะกั่วแล้วก็ลองเปลี่ยน MOSFET ใหม่ดูก็อาการนี้ก็หายนะครับผม
โหล
ตอนนี้ก็สามารถเปิดเครื่องได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องให้ดู
โหล ว่าเดี๋ยวพี่ทำงานต่อก่อน
โอเค โอเคตอนนี้ก็เครื่องเปิดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม ระบบเสียงอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะครับก็ ยังไงช่างที่ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับผมก็ยังไงถ้าใครติดปัญหาเกี่ยวกับตัว
สวัสดีครับผมครับได้อยู่กับ Smile IT Service นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง Surface Pro นะครับ
macbook notebook นะครับไม่ว่าจะเป็น อาการเปิดไม่ติดโดนน้ำมา
เป็น Surface Pro 2
หรือเป็นต้องการเปลี่ยนอะไรนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเบื้องต้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Line @Official หรือจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage นะครับผมหรือจะโทรเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับ
เป็น อาการที่มาก็จะเป็นอาการที่ใช้งานไม่ได้นะครับ
ก็ยังไงวันนี้ช่างที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอฝากร้านประมาณไว้เท่านี้นะครับผมเจอกันและสดหน้าครับผมสวัสดีครับ